ใช่น้องจีโน่ใช่ไหม นั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนะทำธุระเสร็จแล้วนะจะพาไปซื้อขนมนะ สวัสดีค่ะเฮีย ตอนเนี้ยเด็กคนเนี้ยอยู่ในมือฉันแล้วนะคะ เฮียจะให้ฉันทำยังไงกับเด็กคนนี้คะ
ดีมาก พาเด็กไปไว้ที่ปลอดภัยก่อน รอฉันสั่งก่อนละกัน
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะน้องจีโน่นะพาไปซื้อขนมนะ
พี่ปอนพี่มาเหรอ นี่ฉันหาลูกไม่เจอเลยอ่ะ พี่มันจะทำยังไงแล้วนะ
แล้วคุณไปทำอีท่าไหนอะถึงปล่อยให้ลูกคลาดสายตาได้เนี่ย
ก็ระหว่างที่เดินมากับลูกอ่ะฉันก็จูงมือลูกไว้ตลอดเลยนะแต่พอฉันเลื่อนไปเจอเสื้อผ้าสวยๆอ่ะฉันก็เผลอกดสั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองอ่ะหันมาอีกทีลูกก็หายไปแล้วอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
พอแล้วคุณ ใจเย็นก่อน เดี๋ยวผมตามหาลูกเอง ฮัลโหล แกเข้ามาได้เลย
นี่พี่โทรหาใครอ่ะ
นี่ค่ะพี่ปอน
ขอบใจนะคิม ที่ช่วยจัดฉากเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรนะคะจัดฉากงั้นเหรอ
ใช่ แล้วพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่พี่จัดฉากเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ครีม เดี๋ยวครีมช่วยพาลูกไปเล่นตรงนู้นก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะพี่ นี่ พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะพี่รู้ไหมว่าฉันใจหายแทบแย่แน่ ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอหน้าลูกอีกแล้วอ่ะ
ที่พี่ทำแบบนี้อ่ะ พี่อยากให้เธอรู้ว่าการเลี้ยงลูกไม่ควรคลาดสายตา เห็นไหม เธอคลาดสายตาเล่นโทรศัพท์แค่แป๊บเดียวอะ แล้วลูกก็หายไป นี่พี่แค่สร้างสถานการณ์ขึ้นมานะ ถ้าเป็นเหตุการณ์จริงอะ เธอจะต้องเสียใจตลอดชีวิตรู้ไหม
ฉันขอโทษจริงๆนะพี่ ต่อไปเนี้ยฉันจะดูแลลูกให้ดีที่สุดไม่ให้คลาดสายตาเลยฉันสัญญา
ดีแล้ว แล้วก็จำเรื่องวันนี้ขึ้นใจด้วยล่ะ ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ